ของไซยาไนด์แล้วตอนนี้เราก็ได้รับความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นยาแก้พิษด้วยนะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาการเมืองร้อนเนชั่นทันข่าวเช้าครับ
ที พี ไอ Green Alkaline Wash ผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้ โดยไม่ส่งผลต่อกลิ่นและสีของผักผลไม้หลังจากล้าง ช่วยชำระล้างฝุ่นสกปรก และสิ่งปนเปื้อนให้หลุดออกง่ายได้ สั่งซื้อได้ทาง call center ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก หก ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า
สานต่อการขับเคลื่อนการดำเนินงาน และพัฒนาต่อยอดเพื่อยกระดับการพัฒนากองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมืองไปสู่เป้าหมายการเป็นที่พึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน กว่า สองแสนห้าหมื่น โครงการ ภายใต้กรอบแนวคิด บี ซี จี Model ทำให้เกิดความร่วมมือกันในการพัฒนาเศรษฐกิจ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ สร้างเศรษฐกิจฐานราก สร้างชาติมั่นคง สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะ ทำเองที่บ้านก็ได้แค่